กด
ยังเกาะ
แชร์ให้แหน่
แซง
แชร์อันนี้แหม อันยูทง YouTube นี่แหม อันนี่แหมช่องนี้นี่ นี่
ช่องหยัง
นี่
ไส
นี่ ช่องนี้นี่
ไส
นี่ได้บ่ เอ้า
ไส
ไปไสล่ะ โอ๊ย นี่ ช่องนี้นี่แหม ได้อยู่บ่
ได้
โปรโปรโมตให้แหน่เด้อ
ฝากพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องไอ้ไส้นะครับผมช่องฟลุ๊คพงศธร
ครับ กด Subscribe นำตั่วเนาะ
เออ กดกระดิ่งนำ
เออ เออกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อสิได้
อืม แม่น
เดี๋ยวผมสิถ่ายน้องฟิล์มให้เบิ่งนะครับ
สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องถ้ากดกระดิ่ง
แม่นครับ ผมสิลงมื้อละจักสามสิบแปดคลิป
เออ ถ้าแต่ข้อยนี่นะ
เดี๋ยวแต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้นี่ได้อยู่หว่างห้าหกคลิปนี่ล่ะ
อืม
สิลงอยู่ดอกมื้อละสามสิบแปดคลิป คลิปละสองนาทีพอ
อืม
มันจั่งลงง่าย มันจั่งจวด บ่เอาดอกแปดนาทีคือเขา ของข้อยเอาสองนาทีสามนาทีก็พอแล้ว พอได้ม่วนนำเขา พอได้ถ่ายม่วนนำเขา มันจั่งเอาแบบกระชับ คักคักเลยนะ
แม่น
ครับผมฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อยากนอนครับพี่น้อง
เป็นจั่งใดอาการ
เมื่อย
เซาแล้วบ่เซาแล้วบ่
เดี๋ยวค้ำคิงข้อยเบิ่ง
บ่ อั่น เซาถ่ายแล้วบ่
หายังเจ้าค้ำคิงให้ข้อยแหน่ข้อยบ่รู้สึกตัวเจ้าของเดะร้อนบ่
บ่ปานกันนี่หว่า เอ้า
ไส
อืม
บ่คิงเจ้าบ่ร้อนเดะเย็นอยู่
อืม เราก็สิเอาแบบนี้นะครับ นี่ เราก็สิถ่ายแบบนี้ไว้ประมาณแปดนาทีนะพี่น้อง
อืม
นี่
โอ้ยจุกท้องเนาะ
ก็แปดนาทีให้มันวางโฆษณาได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิถ่ายไว้แนวนี้ปึ๊บ
อืม
ก็พี่น้องก็ให้พี่น้องเบิ่งแต่ตัวนี้
อืม
ให้พี่น้องเบิ่งอย่างเดียวแล้วก็เข้าไปกดติดตาม
เดี๋ยวเข้าไปกดติดตาม เดี๋ยวผมสิเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วพี่น้องเด้อ
ครับผมเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนำ
อืม
มันมันฮอดจักนาทีแล้วเดี๋ยวนี้
สองนาทีให้ครบแปด
เอาเลยเอา เอาฮอดแปดแม่นบ่
แม่น
ได้
อืม
เอาฮอดแปดก็ได้
สู้สิฮอดแปดเลย
แม่น สู้จั่งซี้ให้มันฮอดแปด
เจ้าเอาเอียงเอาเอาไว้ทางข้างเอาไว้ทางข้างข้อยสิถ่ายเป็นปก
อืม อืม ตรงปกอยู่บ่ล่ะ
เออ เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
มันอื้นตา
มักถ่ายรูปแนวนี้ไหม ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
อืม
เออรูปเดียว
นี่ล่ะพี่น้อง ช่องทางทำมาหากินของเราอีกช่องทางหนึ่งเนาะ
แม่น
พี่น้องเนาะ กดไลก์กดแชร์กด Subscribe ช่วยกัน
ถ้าพี่น้องบ่กดไลก์กดแชร์บ่มาเบิ่งของเราเราก็บ่มีเงินกิน
แม่น
เราก็บ่ได้กิน
เราก็บ่ได้ใช้นำหมู่เขา
เราก็บ่ได้แม่น
แม่น คือจั่ง
ก็บ่มีเงินใช้กิน
แม่น เราก็สิไลฟ์แข่งกันบัดนี้
แม่น ฮะ
มันสิไลฟ์แข่งกัน เอาเราก็สิเราก็สิเอาโทรศัพท์นั่งคุยกัน
อืม
เออถือโทรศัพท์คุยกัน
โอเค อืม
เปิดกล้องคุยกันบ่แม่นแต่กี้แต่กี้เขาวิดีโอคอลคุยกันเดะ
อืม อืม
อันนี้เราถ่ายคลิปคุยกัน
ถ่ายคลิปคุยกัน แม่น
แม่น ซุมื้อนี้เราต้องเป็นแนวนั้นเดะ
แบบใหม่
มันเป็น มันเป็นเวอร์ชันใหม่
อืม
มันสลับกันเดะพี่น้อง
แม่น
ครับผม ส่วนนี้ก็กำลังท่าเพิ่นนะครับ
ไปหาพ่อเข็มบ่ไปหาพ่อเข็มบ่พู้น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 
เพิ่นอยู่ไส อุ๊ยอวยอวยไปทางพู้นเด้ออวยไปทางพู้นเด้อ
โอ๊ย
อวยไปทางพู้นเด้อ
ข้อยเจ็บท้องคัก ไปฝากช่องนำฝากช่องครับ
ครับ
ร่วมไว้กล้องหม้องเดียว
ครับ
ครับแม่นหยังบัดนี้
มือมันเป็นเหมือนครับ
ลุกขึ้น ลุกขึ้นแม่นหยังนี่เขาเฮ็ดหยังนี่
ฮะ
เขาเฮ็ดหยังนี่
ฝากช่องครับผม
ก็จะฝากช่อง
ฮะ
ฝากช่อง
ฝากช่อง
เออ
โอ๊ยอย่าหันมาพี่ หันใส่ หันใส่หม้องฝากพี่
พี่น้องฝากช่องนี้ด้วยค่ะ น้องเบียร์ลำเพลิน
เออ
Official โอ้
พี่
บ่แม่น
นี่ นี่
ฟุกค่ะ
นี่แหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอีเอาใหม่เอาใหม่อิหยังเกาะ
พี่น้องพงศธรเพชรลำเพลิน ฝากช่อง
ช่องไผ
น้องเบียร์ลำเพลิน Official
ใส่
ใส่
นี่อันนี้สองฟุกเพราะหนูบ่มีโทรศัพท์ถือตอนนี้เอาไว้
ฮะ
น้องฟลุ๊คเด้อนั่น
แม่นฟุกจ้ะ
มันคือสิว่าเบียร์หั้นน่ะ
โอ
อัน้นี้ฟุก
ยเผ็ดเดะ
อันนี้สองฟิล์มเด้ช่องไอฮอตดี
ฮะ ฮะ
แต่ว่าช่องช่องหนูพัก
แม่นเอ้ามันคือบ่ชัด
เอ้าคือบ่สู้
ผ่อน
ซูมแล้วแต่บ่ชัด
ช่องหนูพักผ่อน
เอ้า
เครื่องพอมันล้วน
ฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน
ไป
Official เอ้าโอ้
แม่น
กูเหลื่อมตา
ต้องไปเปลี่ยน
ไล่เพิ่นลำ
ไฟลูกชายเดะ
เป็นมุกกมลชัยไอ้ย
เพิ่นมา
ลำเพลิน
ฟุกกมลชัย
ฮะ
เออ เอาฝากแหน่ฝากแหน่
ต้องเป็นต้องเป็นฟุกกมลชัยบ่
เมียนคนยังติดตาม FC จัง
แม่นฮะ
คนยังติดตามหลายแม่นบ่
หลาย
แม่น
แม่น
ต้องเปลี่ยนชื่อ
จั่งได้มาหลายหลายตั่ว
เดี๋ยวผมผมสิเปลี่ยนชื่อเด้อว่าเป็นฟุกกมลชัย
เออ
เออ ๆ
ตาไอไปต่อคิวนะ
เปลี่ยนเถอะ
อะฮะ
ฟุกกมลชัยรถแห่จั่งซี้บ่
สิบ่ต่อคิวติ อ๋อต่อต่อคิวโปรโมต
เออ
อืม
ถ้าอยากให้รักอะฟุกกันชัยกัน
ยังอีกบัดนี้เป็นหยังอีกบัดนี้
โอ้ย อันนั้นแฮ่งได้หลายบ่
บ่ บ่
สอง
พ่อ
เดี๋ยว
พ่อสังเกตทางหลังพ่อ
เออๆ
แม่นหยังอีกข้างหลังน่ะ
เออ
ฝากฝากต่อคิวฝากช่องเอาเนาะ
นั่น นั่น
ต่อคิวอิหยังอีก
แน่คือ
ต่อคิวฝากช่องไหม
ฮะ
โอ้ยแล้วฝากอยู่บ่ 99,000
ก็ฝากซ่องพะนะ เก้าหมื่น
ตอนนี้ อืม
ฝากพี่น้องติดตาม
หมื่นเก้าจังไหนโอ้ยเนาะ
90,000พู้น
ช่องน้อยๆนี่แหละครับ ผมฮักกะเฮ็ดฮักกะเฮ็ด
น้อยๆพะนะ เขาก็เฮ็ดอ๋อ
บัดนี่ลง
ไอ้
ผู้ติดตาม
คลิปไป
ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูว่าช่องไอ้นี่ผู้ติดตามน้อยหน่อยเด้อไอ้ต้องไม่เปลี่ยนชื่อ
เก้าคน
สิซื้อวางใดหั่น
ฮอตดีกันใจ
ฮะ
ดี
โอ้ยเนาะ
แม่นฮอตดีกันใจลำเพลิน Official
ติดเนาะ
ฝากอย่างเดียวครับช่วงนี้
มัน มันเป็นจังไดคือต้องตั้งเป็น
ฝากอย่างเดียว
เออ
ชื่อชื่อนั้น
อุ้ยผู้ติดตามสาวสองแสนขึ้นแล้วเด้พอเฮ็ดการใช้นี่อู้ยเขาเขากดโหลดเขากดเบิ่งโหลดไอ้
มันมันมันจังมันในคลิปบ่
กด
จังมันในคลิปบ่
กดนี้บ่
จิตใจเก็บยางนี่น้ำหง
อ๋อ
ไทย
น้ำน้ำนี่สิ
เออโอ้ยบอกพื้นเก่งๆเนาะ
ไทย
แม่น
ยอดหญ้าไปจังซั่นบ่เนี่ยไทย
แม่นคนกระเบิงไอ้คน
พอการใส่พอมาเบิ่งนี่เด้อพอ
เตี้ย
ใช่เนี่ยคนเนี่ยออกลงออกเล็กเนี่ยอู้ยคน
อืม
เตี้ย
เบิงคือเก่าไอ้ต้องเปลี่ยนซื้อเป็นฮอตดี้การชัยลำเพลิน
คนเบิ่ง การชัยลำเพลิน Official
อ๋อโอเคครับ
Official อืม
สาธุเอาจังไดก็ฝากติดตามคือพี่น้องครับอย่าเฝ้าในกลุ่มเว้าพื้นคนอย่าเฝ้า
อะฮะ
ผมบอกเป็นคนไหลขึ้นมากันโอ้ยตกใจเบิด
อ้ายข่อยก็เลยบอก เกิดบ่นี่เกิดบ่นี่
เกิดแล้วบ่นี่
เกิดแล้ว
ครับผมเอา
ฮะ
ฟุกพงศธร
ฝากไปเด้อพี่น้อง
เนี่ย
ฝากผม
ทีมดิ
ฮอดดี้
นะครับผม ทีมทีมจะฝากฝาก
เอาบ่
ลำเพลิน
Official ครับ
ค่ะค่ะพี่น้อง
ครับผม ลำเพลิน Official นะครับ
ไอ้เข้ากันรอค่ะขายรอไปได้ขายคำพี่น้องหำหัวเด้อ
อืม
ฮะ
พี่น้องหำหัว
ดิว
ออกจากบ้านมา
เว้าช้าๆชัดๆลูกสิห้ามหัวก็คือห้ามหัวอีหล่าอย่า
แม่นค่ะ พระเอกเข้าเนี่ย
สิมาว่าหำหัวได้จั่งใด
หาม
หามบ่
ห้าม
หามไม่โทษน้ำพอไม่โทษน้ำ
แม่นหามโอ้ยเนาะ
โอ้ติๆๆ
ก็คือไอ้ไอ้นี่มาฝากมาฝากช่องไงเ
เออ
เออ
ขาก็ขายรอนะเขาเป็น
แม่นครับ
ครับผม
ผู้ชาย
อืม
เออๆ
ก็เลยบอกแม่แม่ๆว่าอย่าหัวเด้อจ้าก็เจ้าอันขายรอบ่ได้ขายคำ
เออ อีหล่าเดะบัดนี้
อืม
ขายขายขายหัว
หายหัว
หายหัว
อิหยังอะบัดนี้
หน้าสีดำดิ
โอ้เออว่ะเขาท่าเขาคิด
เอ๊ะ
ซุปตัวก็บอก
อุ้ย
เออๆ
ไอ้ไอ้
คิดได้เนาะ
คือๆๆ
แบบนี้บ่ได้
คือเด้อล่ะแกล้งแกล้งแกล้ง
คือคือคือ
บ่แม่นคือๆเอาเอาอีหล่าลองลองลองเอาไฟ
เอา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 ลอง
ลองมึงเอาเอาเอา
นี่สะท้อน
เบิ่งลองเบิ่ง
ไฟเสี่ยงซะดิเออ
กันน่ะ
สะท้อนไฟ
แม่นสะท้อนหน้านี่
เออ
เออ
ไหม
นั่นล่ะ
ปาด
เดี๋ยวข่อยเสริมอีก เอ้า
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว
เออ
อิหยังนี่
อุ้ย
เอา
อ๋อได้เลยเลย
อุ้ยขาวบักคัก
เห็นบ่เวลา
บ่เห็นกล่องไทยเขาเจ้าบ่
เวลาเขาเจ้ากองถ่ายเขาเจ้าเอาคน
เออของไทยเมียน
นี่ ผู้อื่น ผู้อื่นนี่เขาสิอยู่ส่ำนี้แต่ว่ากับอีหล่าส่ำนี้
เมียน
แจ้ง
หัวขาวแห้งขาวแห้ง
เออนี่นี่ นี่ขาวขาว
หมายถึงโฟม
บ่ล่ะก็หน้ามันนี่ล่ะขาว
เอาบ่
เนี่ยเห็นบ่
มันต้องประมาณนี้
เอาสัมผัสเลยครับ สัมผัสเลยครับ
สัมภาษณ์เออสัมภาษณ์สัมภาษณ์
สัมผัสไป
อ้าว
ก็สิสัมผัสค่ะ
เออ
สวัสดีครับคุณ
โคตรดอก
บ่แม่นโอ๊ย
เอ่อ
อันนี้ก็กล้องเข้าไปอัน เอาเข้าขมุบเข้าในโทรศัพท์
เออมันเขาเฟียมเขาเฟียม
อัตติโอ้ยยันบ่ขาวเนาะ
เดี๋ยว
บ่แม่น
มันมีแฟตเนาะ
เดี๋ยวอาจำนี่พ่อขอใจได้เด้อาจำนี่แม่มันคืออหยัง
เบิ่งเบิ่งอ้ายฮอดเบิ่ง บ่แม่นเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าอ้ายฮอดดี้เบิ่งหน้าอ้ายฮอดดี้เด้อนั่นขาวเห็นบ่เบิ่งในกล้องบ่นี่
เออ เออขาวบ่ครับมึงในกล่องมึงในกล่อง
เบิ่งในกล้องบ่นี่เห็นบ่
เออนะคะวิลี
เออ
เห็นบ่
เอาเอาออกมันมาออก
เห็นบ่ เอาออก
ดำ
เฮ้ย
เอาออก
เมื่อน่ะ
แต่ว่าอันนี้เขาเบด
ดำ
เอาออก
ตัวเลย
ดำ
เอาออกนำบาดนี้ใส่หน้าอีหล่าดูใส่หน้าอีหล่า
ใช่ไหน เออ
นี่ล่ะ
พูดน่ะ
มีบ่
ใสมิงนี่ขาว
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟอมฟอมฟอมสิขาดฟอมสิขาด
ขาวแห้งไหม ขาวแห้งขาวแห้ง
ดังสิบาทฟอม
ขาวแห้งเอ้ยขาวแห้ง
ตั้งโฟมแห้ง
อืมดัง
ขาวแห้ง
ยัง
จุ่มเขาไปนี่ดังติดอยู่นี่เห็นอะไรอ๋อพ่อ
เออเป็นรูปดังมัน
ถ้าหนูถ้าหนูเอามาไกลหนานี่ดังดังดูติดในฟอมจะได้เพื่อจะออกให้
เออ
ไปเฮ็ดใหม่ตั่วล่ะ
เห็นไหมเอ้ย
อุ้ยแต่สำนิกก็ทั้งยาก
เขาก็สิเขาก็สิเย็บไปให้ขี้ร้ายแท้
ฮะ
เป็นแน่
เอา
ใช่ไหม
เปิดเพลงมาติ
เอาไปแม่บัดนี่
เปิดระบบอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ไปไปไป
เออ
นี่เนี่ย
ไปล่ะแล่นแล่น
บ๊ายบายครับพี่น้อง
อยู่ได้หล่ะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เด้อ
ช่องฟุกพงศธรลำเพลิน Official ด้วยเลยกันนะครับ
ไอ้พวกตอน
ขอบคุณครับได้แจ้งหน้าที่เหรอ
แปด